สำหรับเพื่อนๆที่กำลังฟังข่าวนี้อยู่นะครับ อาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะโมเดล Honda CB 300F เนี่ย มันหายไปจากตลาดบ้านเรานานแล้วไม่ใช่เหรอคำตอบก็คือใช่ครับ โมเดลนี้ห่างหายจากตลาดในประเทศนะครับ ไปนานกว่า 8 ปีแล้ว แต่ล่าสุดครับทาง Honda บราซิลนะครับ ผู้ผลิตรถมอเตอร์ไซค์ยักษ์ใหญ่ในอเมริกาใต้ ได้เปิดตัวโมเดลใหม่ของซีรีส์นี้ภายใต้ชื่อ Honda CB 300F Twister 2023 ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่มาจากรุ่นก่อนหน้านี้ ตัวรถนะครับจะมาพร้อมกับความจุเครื่องยนต์ 293.52 ซีซี ระบายความร้อนด้วยอากาศและก็น้ำมันนะครับ โดยถือว่าเป็นเครื่องยนต์ที่แตกต่างไปจาก CB 300R ที่วางจำหน่ายในประเทศไทยตอนนี้ ซึ่งจะทำให้มีพละกำลังแตกต่างกันนะครับ โดย CB 300F Twister นั้นจะมีแรงม้าสูงสุด 24.7 แรงม้า แต่ว่า CB 300R นั้นจะมีแรงม้าสูงสุด 31 แรงม้าด้วยกัน งานออกแบบของ CB 300F Twister นะครับจะเป็น Naked Sport ที่ทันสมัยแตกต่างกับ CB 300R ที่ใช้การออกแบบแบบ Neo Sport Cafe นะครับ ถึงแม้ว่าจะใช้โครงสร้างคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่า CB 300F Twister นั้น จะมีการติดตั้งชุดกันสะเทือนหน้าแบบ telescopic มาตรฐานนะครับ แทนที่จะเป็น Upside Down แต่ว่าทางผู้ผลิตก็ได้มีการอัปเกรดตรงจุดนี้ด้วย ด้วยการเพิ่มขนาดจากเดิมที่โช้คอัพหน้าของรุ่นนี้ในบราซิลนะครับ ขนาด 37มิลลิเมตรไปเป็นขนาด 41มิลลิเมตรนั่นเอง ฟีเจอร์จะมาพร้อมกับไฟ LED รอบคันครับทางด้านหน้าและก็ด้านหลังรวมไปถึงไฟเลี้ยวนะครับ หน้าจอแสดงผลแบบดิจิตอล negative นะครับ พร้อมกับไฟ shift light ที่ช่วยเตือนในการเปลี่ยนเกียร์กับรอบที่เหมาะสม ช่องเสียบชาร์จ USB แบบ Type A นะครับ แต่ก็มีระบบช่วยเหลืออย่าง Honda Selectable Torque Control ป้องกันล้อหมุนฟรีมาให้ใช้งานนะครับ โดยรุ่นที่ขายในบราซิลนั้นจะมีให้เลือกทั้งแบบมี ABS แล้วก็ไม่มี ABS นั่นเอง